โอเคครับผมก็ขอกรีสวีดับกราบสวัสดีกุลสตรีไทยทุกๆที่ทุกๆบ้านทุกๆเมืองทุกๆปีทุกๆพศทุกๆคริสตศักราชกันเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Extreme นะครับผม Extreme Extreme ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะเออ ก็อย่างแรกเลยท่านผู้ชมกดมาถึงลิงก์โหลดตัวนี้นะครับผมให้กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม อ่าตัวลิงก์โหลดนี้ก็คือตัวไฟล์เกมของเราเองนะครับ อ่า ให้รอมันสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็จะใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมหกร้อยกว่านะท่านผู้ชมนะ หกร้อยสิบเก้าจุดแปดห้า เอ็ม บี นะครับท่านผู้ชมเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยเลย มันจะโหลดไฟล์ตัวนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราไปแตกไฟล์เนี่ยมันก็จะ เยอะกว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชม คราวนี้ คราวนี้ให้เรามากดดาวน์โหลดของตัวแอปที่เราจะเล่นนะครับท่านผู้ชมพุ้ย เพิ่งตื่นมาลิ้นพันไปหมดเลย โอเคผมให้เรารอมันสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับผม อันนี้จะสอนไวๆเลยครับผมก็ทำไม่ละเอียดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ เลื่อนๆดูกันเองแล้วกันเนาะ ก็พยายามจะให้มันดูค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย ขึ้นแล้วก็ไวขึ้นโอเคนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเข้า อี เอส File กันเลยนะครับผมพอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดดาวน์โหลดนะครับท่านผู้ชม เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มาท่านผู้ชมนะนี่ เป็นไฟล์ ซิปนะท่านผู้ชม คราวนี้นะท่านผู้ชมนะมากดตรง เพิ่มเติมและคราวนี้กดแตกไฟล์ไปที่ หลังจากนั้นให้เรากดตกลงไปเลยท่านผู้ชมให้เรารอแป๊บหนึ่งผมตอนนี้ผมกำลัง แตกไฟล์ตัวไฟล์เกมนะครับท่านผู้ชมนะพอเราแตกไฟล์ใน อี เอส File เนี่ยมันจะใช้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาคือ หนึ่งจุดสี่หก จี บี ให้เคลียร์พื้นที่ไว้เลยท่านผู้ชมค่อนข้างเยอะหน่อยนะ นี่ครับผมต่อไปเราไปแตกไฟล์ตัวแอปของเรานะครับผมคือตัวนี้นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เลย ให้ผู้ชมกดเพิ่มเติมเหมือนเดิมแล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่ ทีนี้กดตกลงไปเลย อันนี้แป๊บเดียวท่านผู้ชม อ่าเสร็จแล้ว คราวนี้ให้เรามากดตัวนี้นะครับผมไฟล์ที่เราแตกมานะครับ กดลงไป มันจะเป็นตัวแอปให้เราติดตั้งนะท่านผู้ชมนะ ให้กดตกเอ้ยให้ <laughs> ให้แตะทีนึงครับผม ทีนี้ให้กดติดตั้งไปเลย แล้วก็กดติดตั้งอีกทีนึงนะครับผมทีนี้เราก็รอให้มันติดตั้งลงในเครื่องของเราให้มันเสร็จก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับผม ทีนี้กดเสร็จสิ้นไปได้เลยท่านผู้ชมนะ คราวนี้ให้เรากดออกจากหน้านี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไปเข้าในแอปที่เราติดตั้งเมื่อกี้นะครับผม คราวนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับผม แค่เข้ามาให้ตัวไฟล์ของแอปเนี่ยไปอยู่ใน Data ของเครื่องเรานะครับผม ก็ทีนี้ครับผมให้ท่านผู้ชม back กลับไป อี เอส ไฟล์เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ให้เรากดไฟล์เกมของเรานะครับท่านผู้ชม กดอีกทีนึง มันจะได้สามตัวนี้มานะท่านผู้ชมนะ ให้เรากดให้เรากดตัดมาเลยนะท่านผู้ชมนะ ลิ้นพันหมดแล้วครับท่านผู้ชม ผมผมผมเพิ่งตื่นก็ขออภัยด้วยนะ ทีนี้ให้ back กลับมาเราก็ไปเข้าที่ Android แล้วก็ Data ทีนี้ให้เลื่อนมาให้จนกว่าเราจะเจออ่าตัวแอปที่เราติดตั้งนะครับผมท่านผู้ชม มันก็คือตัวนี้เลยท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ให้กดเข้าไปเลย ทีนี้ให้กดตัวไฟล์เลยครับผม แล้วก็วางเลยครับท่านผู้ชม พอกดวางเสร็จปุ๊บให้เรารอแป๊บนึง ทีนี้กดเขียนทับไปเลยท่านผู้ชมนะ โอเคครับผม เท่านี้ก็เข้าไปในแอปของเราเลย ครับผมกดเริ่มได้เลยครับท่านผู้ชม รอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผม มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้เรากดกากบาทไปให้หมดเลยไอ้สองตัวเนี้ย อ่า ทีนี้ผมจะมาเล่นแบบคร่าวๆให้ท่านผู้ชมดูนะกัน เดี๋ยวผมเลือกแมปก่อน เอาแบบนี้แล้วกันนะ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้ให้เรานะท่านผู้ชมนะ อ่า อาจจะงงนิดนึงเนาะ <laughs> ก็มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามกันได้นะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าบางทีผมก็อาจจะลืมเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมาก นี่ผมมันจะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็คือปืนของเรานะครับผมที่มันมีให้เราใช้นะ บางปืนก็ใช้ไม่ได้นะครับผม ไม่รู้เพราะอะไร แต่ก็ใช้ได้หลายปืนเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ อืม ผมจะไม่เอาไปยิงใครเล่นนะครับผม ผมจะไม่เอาไปยิงใครเล่นนะ ตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆนะครับผมว่าตัวเกมมันเป็นยังไงนะนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับพวกการตั้งค่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนแยกอีกทีหนึ่งนะ พวกการตั้งค่าพวกการ การตั้งปุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม ครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะท่านผู้ชมเนาะก็รอติดตามต่อไปนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไอไฟล์ที่ผมให้โหลดเนี่ยแล้วก็ตัวแอปที่ผมให้โหลดเนี่ยคือ มันจะเป็น สำหรับเวอร์ชั่นใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ เวอร์ชันใหม่เล่นได้ ถ้าเป็นเครื่องเก่านะ เป็นมือถือรุ่นเก่าอย่างเงี้ยมันไม่สามารถติดตั้งตัวแอปตัวใหม่นี้ได้นะ ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ทันสมัยหน่อยมันก็จะติดตั้งได้นะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้อง รุ่นอะไรขึ้นไปนะแต่ว่าของผมมันต้องติดตั้งเวอร์ชันใหม่ผมเคยติดตั้งเวอร์ชันเก่าแล้วมันไม่ได้ สำหรับคนที่เป็นมือถือเวอร์ชันเก่าเนี่ยให้รอผมนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมจะเอา เครื่องมือถือรุ่นเก่าเนี่ยมา โหลดให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่มือถือรุ่นรุ่นเก่าและอยากจะเล่นนะครับผมก็คลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันครับ